พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีชุดเครื่องประดับเข้าเซ็ตมาแนะนำค่ะ สำหรับแม่ๆท่านไหนที่ชอบงานไทยๆ และกำลังมองหาชุดเครื่องประดับใส่ออกงานสวยๆอยู่นะคะ พูนทรัพย์ขอแนะนำชุดนี้เลยค่ะ ชุดเพชรซีกเทาที่แม่ๆเห็นด้านหน้านี้นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสามชิ้น จะมีเป็นสร้อยคอพร้อมจี้ และสร้อยข้อมือนะคะ สวยครบชุดเลยค่ะเรามาดูกันที่สร้อยคอกันก่อนค่ะ สายสร้อยคอนะคะ ถูกออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพุดซ้อน ประดับฝังด้วยเพชรซีกเทาค่ะ ที่ถือว่าเป็นเพชรที่หายากและทรงคุณค่าอย่างมาก ฝังลงบนตัวเรือนงานทองเหลือง ชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยค่ะ และสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ยังออกแบบแล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยลวดลายของข้าวหลามตัดแบบนี้เลยค่ะ ถือเป็นความประณีตที่ถูกทำโดยช่างไทยมากฝีมือ เข้าเซตมาให้พร้อมจี้ทรงหยดน้ำแบบนี้ ด้วยรูปลักษณ์ของหยดน้ำค่ะ ที่มีความน่าหลงไหล ความโค้งมน ถือเป็นมนต์เสน่ห์แห่งความน่าเชื่อถือค่ะ มาพร้อมแต่งอุบะ เพิ่มความอ่อนช้อย และความสง่างามให้อีกด้วยนะคะ สำหรับจี้ทรงนี้ มาให้พร้อมสร้อยข้อมืออีกหนึ่งชิ้น ในดีไซน์เดียวกันกับสร้อยคอเป๊ะๆเลยค่ะ และงานของทางร้านเราทุกชิ้นนะคะ จะเป็นงานสั่งทำขึ้นมาพิเศษ หากแม่ๆที่นำไปใส่ออกงานนะคะ รับรองสวยไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนเลยค่ะ และสำหรับเซตนี้นะคะ หนูอยากแนะนำมากจริงๆค่ะ เหมาะมากกับการใส่ไปทำบุญ เทศกาลประเพณีสำคัญสำคัญ มีแม่ๆหลายท่านเลยค่ะ สั่งไปออกงานต่างๆ แล้วกลับมารีวิวกับทางเรา ว่าใส่ออกมาแล้วสวยมากจริงๆค่ะ มีแต่คนทัก มีแต่คนชม ดูสง่างามมากสำหรับแม่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องประดับไว้ออกงาน สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือว่าปรึกษากับแอดมินเราก่อนได้เลยค่ะ หรือหากสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เราส่งให้พร้อมใบรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ ส่งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย